สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สผผ.คลายทุกข์ในวันนี้เรามาอยู่ที่ห้องสมุดสถาบันผู้ตรวจการแผ่นดินศึกษาสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินครับ ในห้องสมุดแห่งนี้นะครับก็จะมีหนังสือต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือกฎหมาย หนังสือวารสารผู้ตรวจการแผ่นดิน และที่สำคัญครับมีหนังสือสองเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือร้อยเรื่องราวช่วยชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่เป็นการรวบรวมปัญหาเรื่องร้องเรียนต่างๆ ที่ประชาชนยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน รวบรวมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งมีการก่อตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินขึ้นมาในครั้งแรกนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ต้องการจะอ่านหนังสือสองเล่มนี้ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอ่านเป็น อีบุ๊ก ได้เลยครับ สำหรับสผผ.คลายทุกข์ในวันนี้นำเสนอตอน ช่วยเร่งรัดจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ท่านผู้ชมครับโลกของเราปัจจุบันนี้กำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ หลายประเทศทั่วโลกก็จะมีมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการให้ความช่วยเหลือเวลาผู้สูงอายุไปทำงานก็จะลดภาษีให้ หรือมาตรการสงเคราะห์ผู้สูงอายุซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง ในประเทศไทยเราเองนะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือ กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็จะมีมาตรการอันหนึ่งก็คือมาตรการให้เงินสงเคราะห์ สามพัน บาทนะครับทางว่าเป็นในต่างจังหวัดก็จะมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่ละจังหวัดนะครับให้ความช่วยเหลือนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นกรุงเทพมหานครก็จะมีอย่างเช่นกรมกิจการผู้สูงอายุ เรื่องร้องเรียนนี้มีอยู่ว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งอาศัยอยู่กับคุณป้าซึ่งเป็นพี่สาว คุณลุงเป็นผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องเดินทางไปหาหมออยู่เป็นประจำ แล้วก็มีข้อจำกัดก็คือคุณลุงต้องใช้แท็กซี่ หรือว่าต้องใช้รถพาหนะในการเดินทาง พอคุณลุงทราบว่าทางรัฐบาลนะครับมีมาตรการให้เงินสงเคราะห์ก็เลยติดต่อไปที่กรมกิจการผู้สูงอายุ เพื่อที่จะขอรับเงินนี้ พอได้รับแจ้งนะครับ ทางเจ้าหน้าที่กรมกิจการผู้สูงอายุก็เข้ามาประเมินว่าคุณลุงเข้าเกณฑ์ที่จะรับเงินสงเคราะห์นี้หรือไม่นะครับ พอผ่านเกณฑ์ประเมินนะครับ ทางเจ้าหน้าที่กรมกิจการผู้สูงอายุก็แจ้งว่าอาจจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้เป็นงวด งวดแรกก็จะประมาณเดือนมกราคม งวดที่สองก็ประมาณเดือนเมษายนนะครับพองวดแรกกรมกิจการผู้สูงอายุก็โอนเงินเข้าบัญชีตามกำหนดเวลาที่แจ้งไว้ แต่พองวดที่สองปลายเดือนเมษายนเงินยังไม่เข้ามา คุณลุงก็ร้อนใจว่าเอ๊ะจะไปหาหมอ แต่ก็ยังเงินยังไม่ได้นะครับ ก็เลยโทรติดตามไปที่กรมกิจการผู้สูงอายุด้วยตนเองโดยตรงนะครับ พอโทรไปเจ้าหน้าที่กรมกิจการผู้สูงอายุก็แจ้งว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ แต่ว่าคุณลุงเดือดเนื้อร้อนใจว่ามีความร้อนใจว่าเอ๊ะตนเองจะไปหาหมอเงินก็ยังไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจโทรมาที่สายด่วนสผผหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดหก เพื่อที่จะต้องการให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ประสานติดตามไปยังกรมกิจการผู้สูงอายุว่าเงินในเดือนเมษายนนี้จะจ่ายให้ได้เมื่อไหร่อะไรยังไง เนื่องจากว่าคุณลุงมีความจำเป็นต้องไปหาหมอ พอได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่สอบสวนสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ได้ติดต่อไปยังกรมกิจการผู้สูงอายุ แล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆ ได้รับแจ้งว่าอีกประมาณ เจ็ด วันก็จะโอนเงินในงวดที่สองให้ พอได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวเจ้าหน้าที่สอบสวนสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็แจ้งไปยังคุณลุงให้ทราบ คุณลุงก็สบายใจขึ้นว่าจะได้รับเงินตามที่ ได้รับแจ้งไว้ แล้วก็จะเอาเงินนั้นไปหาหมอนะครับ พอครบ เจ็ด วันกรมกิจการผู้สูงอายุก็โอนเงินให้ แล้วก็คุณลุงก็นำเงินไปหาหมอนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวอย่างเรื่องร้องเรียนนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ประชาชนโทรมาที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดหก และสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถที่จะประสานไปยังหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง สามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ได้ภายใน เจ็ด วันครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับได้รับความเดือดร้อน หรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ จากการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือว่าหน่วยงานของรัฐไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย แล้วทำให้ท่านเดือดร้อน ท่านแจ้งติดตามไปด้วยตนเองแล้ว ระยะเวลาล่วงเลยไปพอสมควร ถ้าหากว่าจะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ สามารถที่จะโทรศัพท์มาขอคำปรึกษาได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดหก ได้ฟรีนะครับ ฝากไว้ทิ้งท้ายนะครับ ใช้สิทธิ์ร้องเรียนไม่เพียงเพื่อตัวท่าน แต่เพื่อส่วนรวม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ